ใน Excel นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเรียงข้อมูลนะโดยเรียงจากจำนวนชื่อที่เนาะที่สั้นไปหาชื่อที่ยาว เราจะทำยังไง ให้เรียงจับเรียงชื่อสั้นมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ชื่อยาวให้อยู่ท้ายสุดนะ เราจะใช้คำสั่งใน Excel แบบนี้ค่ะ เราจะใช้คำสั่ง sort by ค่ะ เรียงลำดับอยู่ช่วง array ในช่วงนี้นะและจะเรียงให้ชื่อสั้นๆอยู่ก่อน ถูกไหม เราจะใช้คำสั่ง len ค่ะ len คือการส่งกลับจำนวนตัวอักขระนะคะ เราก็ลากลงไปเลย อ่า เราก็จะ len len ใส่วงเล็บ len ในช่วงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บปิดค่ะนะ sort by by ช่วงข้อมูล และก็ len len นับจำนวนตัวอักษรตามนี้นะคะ แล้วเราจะ sort by โดยเรียงตามจำนวนตัวอักษรที่น้อยไปหามาก กด enter ค่ะ เรียบร้อยได้ละ เอาไปลองใช้กันดูค่ะ